ตอนนั้นน่ะที่บ้านนะคะอยู่แถวดอนเมืองและบ้านเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอยู่ตั้งแต่4ขวบจนถึงอายุ12มันจะเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยแหละทุกคนในซอยจะรู้ว่าข้างบ้านคือบ้านร้าง
อืม อ่า
แต่เนี่ยจะบอกแม่ว่ามันไม่ได้เป็นบ้านร้าง เพราะว่าจะเห็นมีคนอยู่ทุกครั้ง
อ๋อคือทาวน์เฮาส์เนี่ยคือกำแพงมันติดกัน
ใช่ค่ะใช่แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าบ้านเนี้ยมันเป็นบ้านร้างแม่ก็จะชอบพูดว่าอย่าไปเล่นที่บ้านนี้นะเขาปกติตอนเด็กอ่ะชอบเข้าบ้านแบบที่เดินผ่านบ้านร้างแล้วก็ปีนกระโดดข้ามบ้านมา
อ่า
เหมือนเป็นเด็กซ่าๆค่ะที่รู้สึกว่าไม่ชอบเข้าทางประตู
อ่า มาเข้าประตู
ชอบเข้าทางนี้แล้วประตูเขาจะเปิดตลอดเขาเป็นบ้านร้างที่ล็อกแค่ข้างในอะค่ะ
อ๋อ
แต่เวลาเราจะเข้าอะแม่ก็จะสังเกตว่าอันเนี้ย
อืม
จะบอกคนในบ้านว่าพี่หนูขอเข้าบ้านนะทางนี้
อ๋อ
ซึ่งเคยบอกแม่ตลอดว่าข้างบ้านไม่ใช่บ้านร้างมีพี่นะแบบมีพี่ผู้หญิงอยู่
อืม
แต่แม่ก็จะถามว่าเขาแต่งชุดยังไงซึ่งเราก็บอกเขาแบบเนี้ยตั้งแต่4ขวบจนถึง12เลยนะแล้วก็มารู้ว่าเขาอะเป็นผีตอนที่เราจะย้ายบ้าน
อ่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าตลอดเวลาไอ้8ปีตรงนั้นอะเราก็จะคิดว่าเขาอะเป็นคน
อืม
เพราะว่าเขาก็มาให้เราเห็นเหมือนเป็นคนคือเวลาเราไปโรงเรียนเขาก็จะแบบเหมือนมากวาดหน้าบ้านอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเขายิ้มให้
คือเหมือนว่าเขาใช้ชีวิตปกติ
ปกติใช่ แล้วก็แล้วคือแต่มันจะเป็นความน่าสังเกตที่ว่าเด็กแถวนั้นอะถ้าเข้าไปเล่นอะ จะจับไข้
อ่ะ
แต่เราอะต่อให้เราไปเก็บ อะไรที่บ้านเขาอะเราไม่เคยเป็นอะไรเลยเพราะด้วยความที่เราเห็นเราจะขอเขาทุกครั้ง
อืม
เราก็จะแบบยกมือไหว้ว่าพี่หวัดดีค่ะหนูขออันนี้นะเขาก็จะพยักหน้าเคยเห็นเขาถูบ้านกวาดบ้านแบบนี้แล้วก็เวลาเขาเดินเข้าบ้านเขาเขาเปิดประตูนะที่เห็นนะ คือไม่เคยเห็นเขาหายไปเลยอะ
แล้วเขาเคยพูดส่งเสียงมาคุยกับเราไหมครับ
พูดค่ะ เขายังเคยแบบวันนั้นแบบอย่างพ่อแม่ไม่อยู่อย่างเงี้ยบางทีเขาก็เหมือนเอาหน้าเข้ามาตรงข้างบ้านเพราะว่าตอนก่อนอะด้วยความที่พ่อเหมือนทำงานเกี่ยวกับทำถนนดังนั้นอะพ่อจะไม่ค่อยอยู่บ้านก็จะอยู่กับแม่แค่สองคนประมาณนั้นแล้วเขาก็จะชอบแบบชะโงกมาถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ซึ่งก็พูดจาปกติ
ใช่ค่ะก็จะยืนพูดแต่ทีเนี้ยคนแถวบ้านเขาก็จะชินนะเขาจะชอบคิดว่าเนี่ย พูดคนเดียวแบบชอบเล่นแบบจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเราอ่ะมีคนที่เราเห็นอ่ะเราคุยด้วยบางทีอ่ะเขาเดินมาถามว่าแบบเราอยู่คนเดียวเหรอเหมือนแบบให้พี่เข้าไป
อ่า
นั่งเป็นเพื่อนไหมเราก็ให้เขาเข้ามานะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นผี
ฮะ แล้วเขาก็นั่งในบ้านเราด้วยเหรอ
อืมเขาก็เดินเข้ามาก็คือเขาเดินเข้ามาปกติเหมือน
ก็คือออกจากหน้าบ้านแล้วก็มาเข้าบ้านเรา
มานั่งเป็นเพื่อน ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็พอพ่อกับแม่จะมาอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับ แล้วเขาก็เดินออกคือเราก็เห็นว่าเขาเดินออกไป
คือเหมือนว่า
เป็นปกติ
ยังไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่จะมาหรือเปล่าแต่พอเขาออกไปเนี่ยคือ
ใช่ สักพักพ่อกับแม่จะมา
พ่อแม่ก็จะกลับมา
เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
ใช่ค่ะทุกครั้งดังนั้นอ่ะเราก็เลยจะไม่คิดว่าเขาอะคือผีนึกออกใช่ไหมเพราะว่าเขาทำปกติเหมือนคนแล้วเขามีชื่อด้วยนะ
อ่า เหมือนคน ชื่ออะไรอ่ะ
เขาชื่อพี่จันคือเวลาคุยกับเขาก็จะเรียกเขาชื่อพี่จันอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนบอกเองว่าเขาชื่อจัน
ใช่
อ๋
อืมแล้วทีนี้มันมาพีคตอนที่เราอ่ะจะย้ายบ้าน
ครับ
พอช่วงที่จะย้ายบ้านอ่ะเราก็บอกพี่เขาว่าเออพี่เดี๋ยวหนูแบบจะย้ายบ้านแล้วนะ เขาก็ดูแบบไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วตอนแรกอ่ะไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นผีมารู้ตอนที่เหมือนนั่งกินข้าวอยู่ในบ้าน แล้วเห็นตอนแรกคิดว่าเป็นพี่สาวเดินลงมาจากบันไดต้องบอกก่อนว่าโต๊ะกินข้าวใช่ค่ะโต๊ะกินข้าวกับเนี่ยบันไดอ่ะมันอยู่ติดกันแล้วโต๊ะด้วยความที่บ้านสมัยก่อนอ่ะมันจะไม่มีอะไรมาบังตา
ในบ้านเรา อ่า อืมอืม
มันก็จะเป็นคนเดินลงมาและไอ้เรากินอยู่ก็คิดว่าเป็นพี่สาวก็เลยหันไปพูดว่าเออพี่จูนกินข้าวไหมเนี่ยแม่แต่ว่าแม่ทำไว้ให้แม่บอกว่าถ้าจะกินต้องเดินเข้าไปในครัวนะและทีเนี้ยเราหันไปอย่างนี้
เออ
แล้วเป็นพี่คนนั้นอะเดินลงมาจากบ้านเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็และสักพักนึงอะก็เป็นน้ำออกจากตัวเขาอะค่ะ
อ่า อ่ะ
คือเหมือนเขาจงใจเหมือนแบบ
ตรงใจให้รู้เลยเราไปเป็นผี
จงใจให้รู้ว่าเขาเป็นผี ออกน้ำออกมาจากตัวเขาคืองงไหมหมายถึงว่าเขายืนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเหมือนน้ำอะค่อยๆหยดออกมาจากเสื้อเขา
โอ้โห อ๋อนึกออกเหมือนในหนังเลยแบบว่า
อืม
ห้าแพร่งสี่แพร่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออก
อ่ะใช่ใช่น้ำค่อยๆหยดออกมา
อ่า
แล้วเนี่ยแล้วตอนนั้นอะยังกลัวผีอยู่เพราะว่ายังเป็นพุทธยังไม่ได้เปลี่ยนศาสนา
อ่า
ก็ร้องไห้แบบร้องจริงจังอะ
ซึ่งแม่ก็อยู่ตรงนั้น
ใช่คือแม่น่าจะตากผ้าอยู่ข้างนอกก็ร้องร้องร้องแม่ก็วิ่งเข้ามาพอวิ่งเข้ามาเสร็จอะเหมือนเขาอะหายไปเลยหายไปต่อหน้าเลย
อ่า โอ้
แล้วเหมือนแม่ก็ถามว่าเป็นอะไรก็เลยเล่าว่าเนี่ยพี่ข้างบ้านเข้ามานู่นนี่นั่นทีนี้บ้านก็เริ่มสืบแล้ว ว่า เขาปล่อยร้างยังไงบ้างก็เลยไปเหมือนพ่อก็ไปตามตามจนรู้ว่าบ้านเนี้ยจริงๆอ่ะมีนักศึกษามาอยู่
อ่า อ่า
แล้วเขาอ่ะเหมือนอกหักเหมือนกดตัวเองในห้องน้ำอะค่ะ
โห
โหดมากเลยนะกดตัวเองในห้องน้ำแล้วก็เสียชีวิต
เออ คือกั้นหายใจจนไม่ไหวเองไปเลย
ใช่ ใช่
โอ้โห
ใช่แล้วทีนี้ตอนนั้นอ่ะด้วยความที่เป็นพุทธเนอะแม่ก็เลยไปหาพระ เหมือนพระก็บอกว่าเนี่ยเหมือนลูกเราอ่ะไปอยู่กับเขาตั้ง8 ปีเหมือนเป็น feel แบบสนิทกันอ่ะแล้วเป็นคนเดียวที่เห็นเขา
อ่า ก็ผูกพัน
ดังนั้นเขาผูกพันเขาเลยไม่อยากให้มาเขาก็เลยให้วิธีแบบให้เราอ่ะ ไปไหว้ตรงบ้านเลยแล้วก็แบบเออขอแบบเหมือนตัดขาดอะค่ะ
อ๋อคือไม่อยากให้เราไปแหละใช่ไหมหลักๆก็เลยมาแบบแสดงอภินิหารเลย
ใช่ใช่ ใช่ มาใช่ใช่มาให้เห็นแล้วพอวันที่ย้ายอ่ะวันที่เราขนทุกอย่างขึ้นรถอ่ะ ก็เห็นพี่เขาอะมายืนอยู่ตรงบ้าน
อ๋อยังเห็นอยู่
แล้ว แล้วเขาก็เหมือนแบบยิ้มให้แต่ยิ้มแบบเศร้าอะค่ะเออแล้วพอเราขับรถแบบด้วยความที่พอรถมันเลี้ยวโค้งเนาะก็เห็นเขาเดินกลับเข้าบ้าน
เสียใจ ถามหน่อยคือมันเป็นบ้านร้าง แต่เราเห็นเป็นบ้านปกติเหรอ
คือคน เราเห็นเป็นบ้านคน
อ๋อคือสะอาด
คือสะอาด
เอ้า
แต่คนอื่นที่เห็นก็คือเห็นเป็นบ้านร้างรกๆอะไรอย่างนี้
ใช่ คือเป็นบ้านร้างใช่ใช่ก็บางทีแม่ก็จะดูว่าทำไมไปปีนข้ามบ้านเขาเงี้ยแต่ของเราคือเรารู้สึกว่าก็พี่เขาให้ปีนไงก็เลยไม่เคยแบบไม่เคยจับใครอะค่ะ
อืม อืม
คือเดี๋ยวก่อนนะคือเราเห็นบ้านเขาสะอาดเลย
ใช่หนูเห็นบ้านเขาสะอาดหนูยังเคย
อืม
แต่คนอื่นไม่ได้เห็นแบบนี้
เห็นพี่เขามากวาด ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่พอหลังจากที่หนูเห็นว่าเขาเป็นผีอ่ะ
อืม
เนี่ยหนูเห็นแล้วว่ามันคือบ้านร้าง
โอ้ย
อ๋อบันรกร้าง
ว่ามันรกว่ามันร้างแล้วหนูก็งงว่าหนูเข้าไปในบ้านเขาแล้วหนูไปปีนเข้าบ้านตัวเองได้ยังไง
โอ้แสดงว่าตลอดตอนนั้นที่เขารู้สึกว่าเราอะเห็นว่าเขาเป็นคน
อ่าใช่
เขาก็ให้เห็นภาพอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา
ตลอดใช่
อ๋อ
เออ
โหแต่เราไม่ช็อกใช่ไหมพอ
พอรู้ก็แบบก็รู้แล้วว่านี่คือผีแล้วก็กลัว
อ่า
ตอนนั้นก็จะกลัวแบบเวลาเดินผ่านบ้านเขาก็จะก้มหน้าอย่างเดียวกลัวเขากลัวเจอกลัวอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่เรารู้ว่าเขาเป็นผีเราเจอเขา บ่อย
ไม่หลังจากที่เขามาแสดงคราวนั้นใช่ไหมคะก็เว้นอีกประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ไม่เคยเจอเขาเลยในระหว่างนั้น
อืม
แต่เวลานอนเราก็จะกลัวนะหมายถึงว่ากลัวว่าเขาจะมาทำอะไรเหมือนแบบจะมาหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่จริงๆแบบตลอดเวลา8 ปีเขาแบบดีกับเรามาตลอดเนาะ
ใช่ใช่เขาดีกับเรามาตลอด
อืม
หรือเขาจะรู้สึกว่าเขาเราเป็นเพื่อนเขาก็ได้นะเพราะ
อืม
ใช่
เราเป็นคนที่เราสื่อสารกับเขาอะ
เราเห็นใช่
เขาน่าจะเอ็นดูอ่ะเด็กอะเนาะ
อืม
แล้วเขาก็ตายคนเดียวเสียใจอยู่คนเดียว
อ๋อ
แล้วเจอ คนที่สื่อสารได้ก็เหมือนมีเพื่อนก็น่าจะแบบ
ใช่แต่พอมานั่งคิดดูพอมานั่งทบทวนหลายๆอย่างอะเออใช่พี่เขาไม่เคยเปลี่ยนชุดเลย
อ๋อ
อ๋อ
เขามาแต่ชุดนักศึกษาคือชุดกระโปรงดำแต่เป็นทรงเอที่เป็นทรงเอสมัยก่อนที่มันจะครึ่งแข้ง
อ๋อ อ่า
แล้วก็เป็นเสื้อนักศึกษาค่ะ
อ
เอือเขาไม่เคยเปลี่ยนชุดเลยก็จะมาชุดนั้นตลอด
ม เออแบบว่าเจอโอ้โหพี่ไปเรียนตลอดเลยอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ ก็จะเจอพี่เขาแต่งชุดอย่างนั้นแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเราก็ไม่ได้สงสัยว่า
อืม
ทำไมเราถึงเจอเขาในชุดนี้อย่างเงี้ย
เราปิดเทอมพี่เขายังเรียนอยู่เนาะ
เออใช่
ใน
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สภาพที่ดีทุกครั้ง
ในสภาพที่ดีทุกครั้ง
อืม
อ๋อยกเว้นครั
ก็
ครั้งนั้นครั้งเดียว
งนั้นที่
ซึ่งเห็นหน้าตาแบบ ทุกอย่างปกติเลยแบบว่า
ทุกอย่างใช่แต่
ยังจำหน้าเขาได้ไหม
จำได้ค่ะอย่างตอนที่เขาน้ำไหลอ่ะหน้าเขาก็ปกตินะหน้าเขาไม่มาเละด้วยแต่แค่ว่าเป็นตัวเขาอะน้ำไหล
อ่า อ๋อ
อืม
เรา8 ปีอ่ะเราไม่ได้เอะใจเลยเหรอว่าเขาไม่แก่ขึ้นเลยนะ
อืม ไม่ได้เอะใจเลย
เออเขาเรียน8 ปีเลยนะ
ใช่แบบไม่ได้สนใจแบบ
ไม่แต่เราที่เราก็เด็กไง
เด็กอะเนาะ
ด้วยเด็ก
เราก็เด็ก
อืม
เด็กก็เลยไม่ได้รู้ไม่ได้ก็คิดว่ามันเป็นชุด
มากๆด้วย
พี่เขาอาจจะ
ปกติอะไรเงี้ย
พี่อาจจะเรียนหมอ
เออเพราะว่าไม่รู้เพราะว่ามัน
แล้วเรียน อะไรอย่างงี้ ไม่เป็นเราเด็กเราก็ไม่คิดหรอก
ไม่คิดเราไม่รู้หรอกเรา
ใช่เพราะว่ามันตั้งแต่
เออ
ก็เรียน
อนุบาลมันตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงป.6
อืม
มีความรู้สึกว่ามันเป็นเด็กที่ไม่ได้แบบมัธยมอะถ้าไปเจอตอนมัธยมคิดว่าน่าจะเอะ
อ่า
เออ ช่วงเวลาก็คือทุกช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นมีโอกาสเจอได้หมด
ใช่ ก็คือ ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้เจอทุกวันอย่างที่บอกมันก็จะแบบมีบางวันที่เห็นมีบางวันที่เจออะไรอย่างเงี้ย
อืม